มะนาวเยอะๆ แล้วมะนาวแพงจะเก็บอย่างไรให้กินได้นาน เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวก็จะชวนเพื่อนๆมาเก็บมะนาวไว้ใช้ได้นานๆนะคะ ก็จะเป็นอีกทางเลือกและอีกวิธีหนึ่งนะคะ การเก็บมะนาวก็มีด้วยกันหลากหลายวิธีนะคะ นี่จะเป็นอีกทางเลือกและอีกวิธีหนึ่งให้กับเพื่อนๆนะคะ เราก็จะมีวัสดุดังนี้นะคะ 1 ปัจจัยสำคัญก็คือมะนาวนะคะ เพื่อนๆที่เราจะเก็บ แล้วก็หนังสือกระดาษหนังสือเก่าๆหรือกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะ วิธีการก็ไม่ยากนะคะ เพียงแค่เรานำมะนาว แล้วก็นำหนังสือหรือกระดาษนะคะ ห่อเขาเลยค่ะ ห่อแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ1ลูก การเก็บแบบนี้เก็บไว้กินได้นานนะคะ ตอนนี้ยิ่งมะนาวแพงเราสามารถเก็บแบบนี้ได้นะคะ เพื่อไม่ให้มะนาวโดนอากาศ ความสดแล้วก็ความเขียวของมะนาวก็จะอยู่แบบนี้และคงรูปแบบนี้นะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ง่ายไหมคะสำหรับการถนอมหรือการเก็บมะนาวนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ เก็บไว้กินได้นานนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆในการเก็บรักษามะนาวในช่วงมะนาวแพงๆนะคะ เก็บแบบนี้เก็บได้นานนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะมะนาวแพงเราก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้นาน เก็บแบบนี้เลยค่ะหลังจากที่เราห่อเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ การถนอมแบบนี้เราก็จะยืดระยะเวลามะนาวของเราให้ใช้ได้นานนะคะ มะนาวสดมะนาวหอมแล้วก็จะอยู่คงทนแบบนี้ยาวนานนะคะ เราก็จะนำใส่ถุงนะคะเพื่อนๆหลังจากนี้เราก็จะนำไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เพื่อให้เรามีมะนาวกินตลอดค่ะ